ครับ สวัสดีครับ ผมนายWARUT KRUAKAEO นะครับ นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสะท้อนคิดเกี่ยวกับผลงานชิ้นที่ 2 นะครับ คือผลงานการผลิตเว็บไซต์โดยใช้ Joomla นะครับ ผลงานนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกประทับใจมากในการทำงานกลุ่ม ซึ่งทำให้เกิดผลงานที่ประสบความสำเร็จไปได้ตามตั้งวัตถุประสงค์ไว้นะครับ แล้วก็ผลงานชิ้นนี้ข้าพเจ้าและกลุ่มได้ใช้เวลาในการทำผลงานทั้งสิ้น 1 สัปดาห์นะครับ จุดเด่นของผลงานชิ้นนี้นะครับ ผลงานชิ้นนี้มีจุดเด่นคือข้าพเจ้าและเพื่อนๆได้ ร่วมกันหา plugin แล้วก็ component ต่างๆ เพื่อมาเสริมให้webquest มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็webquest นี้สามารถที่จะเชื่อมโยงกับโซเชียลเน็ตเวิร์กได้จึงทำให้เป็นการกว้างขวางในการเผยแพร่ข้อมูลและก็ความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนจุดด้อยของผลงานชิ้นนี้ก็คือ การเลือกใช้ component บาง component ยังไม่ตอบสนองกระบวนการเรียนการสอนและกระบวนการเรียนรู้ผ่าน webquest นะครับ เช่น webquest Forum นะไอ้ Component Forum นะครับ ยังไม่ถูกไปบรรจุในกระบวนการเรียนรู้ผ่านการเรียน webquest นะครับ อันที่ 4 นะครับ ผลปัญหาที่พบระหว่างในการทำ webquest นี้นะครับ ปัญหาที่พบก็คือการติดตั้ง extension บาง extension นะครับ แล้วก็เกิด error เกิดขึ้น ปัญหาที่ 2 ก็คือ ก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ database error นะครับ ก็คือปัญหาแรกข้าพเจ้าแก้ปัญหาโดยการ search Google แล้วก็หาวิธีในการแก้ปัญหาก็คือ เป็นการปฏิบัติลบ extension บาง extension ที่ทำให้เกิดปัญหานั้นนะครับ ต่อไปปัญหาที่2นะครับข้าพเจ้าแก้ไขปัญหาโดยปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ข้าพเจ้าได้เรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับผลงานชิ้นนี้นะครับข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ Pinterest เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำผลงานนะครับ ให้สร้าง ความคิดต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในการทำผลงานเว็บนี้นะครับ แล้วข้าพเจ้าได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการหา extension ให้มาตรงกับเป้าหมายกับผลงาน webquest ของข้าพเจ้าครับ ข้าพเจ้าก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาของ webquest นะครับ และข้าพเจ้าคิดว่าการพัฒนาผลงานชิ้นนี้ ข้าพเจ้าอาจจะพัฒนาผลงานโดย หารูปแบบธีมต่างๆ ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการสร้าง webquest หา extension ที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้น มีการใช้แฟลชอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในด้านการพัฒนาการแก้ปัญหาก็อาจจะศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Joomla เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วนี้ครับผมก็ขอจบการคิดสะท้อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ